จะพามาชมสีแดงต้นเดี่ยวๆเลยนะคะ สีแดงใบด่างต้นนี้ค่ะ วันนี้ก็ยุ่งมากมายนะคะ เดินเข้าเดินออกเดินไปเดินมาเลี้ยงหลานด้วย ถ่ายกุหลาบด้วย ตัดดอกกุหลาบที่ร่วงด้วย ยุ่งมากมายเลยค่ะ ก่อนที่ฝนจะมาพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ฝนจะตก 3-4 วันติดว่าอย่างนั้น ก็เลยต้องจัดการให้เรียบร้อยค่ะ สีแดงแจ่มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ กำลังสวยค่ะ ขั้วนดอกที่เป็นขาวๆนี่เป็นเชื้อรานะคะ เนี่ย ที่เป็นขาวๆเนี่ย ตรงขั้วนเนี่ยเป็นเชื้อรานะคะ โรคนี้จะมากับหน้าฝนนะคะ ถ้าเป็นหนักๆดอกก็จะ เฉาจะร่วงเองนะคะ นี่ค่ะ สีแดงใบด่างนะคะ ใบสวยงามมาก ใบ นี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ เป็นเชื้อรานะคะ ขาวๆเนี่ย เป็นเชื้อรา ไม่หายค่ะ จะมากับหน้าฝนนี่แหละ นี่นะคะ อันนี้ถ่ายนอกรั้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในกัน ดอกนอกรั้วนี่เยอะกว่าดอกข้างในอีก สีแดงค่ะ แดงใบด่างนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะ 3:30 นะคะ 3:30 3:30 นะคะ ตอนนี้ค่ะ เราไปดูข้างในกันค่ะ ดูข้างในกัน ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีแดงต้นนี้ คอพับคออ่อนนิดนึงนะคะ เหี่ยวแดด วันนี้แดดเป็นแบบ 30 องศาเลยนะคะ 30 นะคะ เหงื่อไหลใครย้อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ใส่มัสกุค่ะ โทษที ตอนนี้ถอดแล้วค่ะ เลยพูดเหมือนไม่ค่อยชัดนะคะ ถอดมาแล้วค่ะ พอดีเมื่อกี้ไปนอกบ้านมาค่ะ ตัดกุหลาบไปให้ยายในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เดินไปเมื่อกี้ กลับมาก็เลยมาถ่ายวิดีโอลืมถอดมาสกุ ก็อะไรเสียงพูดอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ขาวๆนี่เชื้อราแป้งนะคะ เชื้อราแป้ง ฉีดยาสารเคมีนี่แหละค่ะ ธรรมดา หรือไม่ก็เอาน้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ ผสมน้ำแล้วมาฉีด แต่มันไม่หายนะคะ เนี่ยถ้าเป็นหนักๆ ดอกมันจะตายแบบนี้แหละค่ะ ต้นมันไม่ตายหรอก แต่ดอกมันจะตายแบบนี้นะคะ เชื้อราแป้งเนี่ย เห็นไหม มันจะหลุดค่ะ เนี่ย เป็นหนักเลยค่ะเนี่ย เป็นหนักเลย มันก็จะหลุดไปเอง ตายไปเองค่ะ มันทนไม่ไหว เชื้อราแป้งนะคะ ใบสวยค่ะ ใบด่างๆ ใบด่าง เรียกแดงใบด่างนะคะ ต้นนี้ก็ปีนี้ถือว่าดอกเยอะ เยอะค่ะ ดอกเยอะ ดอกงามนะคะ นางงามนางสวยค่ะ ชอบนางนะคะ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ 2 ปีแรกนี่โอ้ยดกมากมาย มันไม่ดกเพราะว่าไปขุดมันค่ะ ขุดย้ายต้นมัน มันก็เลยไม่ดกนะคะ มาดูโคนต้นกันค่ะ โคนต้นก็นี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ เหมือนเป็น3ต้นในกอเดียวเลย นี่แตกมาอันนึง ที่ร่วงๆนั่นคือ มันเป็นเชื้อรานะคะ แล้วมันก็ร่วงนี่ค่ะ ตรงนี้มีอยู่7กิ่งนะคะ เนี่ยที่แตกๆมาเนี่ย ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เวลามาถ่ายวิดีโอก็จะถ่ายตรงโคนต้นให้ดูนะคะ เนี่ย ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะคะ สวยค่ะ นี่ อันนี้เป็นกิ่งใหม่นะคะ กิ่งแตกปีที่แล้วค่ะ กิ่งเนี้ยกิ่งใหม่ปีที่แล้ว อันนี้กิ่งเก่านะคะ กิ่งเก่า ก็โคนต้นก็ประมาณนี้ค่ะ สีแดงต้นนี้เอาต้นเดียวเลยนะคะ วันนี้ ไม่พาแวบไปต้นอื่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อ๋ออยู่ในร่มก็ยังชั่วหน่อย <laughs> จ้าจ้าจ้าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ